กูเกลียดการจากลาทั้งน้ำตา ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง แล้วว่าพวกเราน่าจะได้ไม่เจอกันอีกนานแล้วล่ะ ถ้าน่าจะกันมาแค่สุ่มผลลึกกลับมาแจกสุ่ม มือไป ไม่เจอกันอีก นี่มาเป็น นะคะวันนี้ก็จะมาปิดฉากในตำนานของ อี สี่ พี สอง ช่วงนี้ผมเป็นนัก พี วี พี นะคะเพราะว่าท้าคน พี วี พี ไปทั่ว จึบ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 ตายจะเถอะตายจะเถอะหึหึหึกูเป็นนัก พี วี พี อะฮะฮะไม่ขอกูก็ตีอยู่ดีอะฮะ หึหึ เอามาเลยนะค่าหัวเนี่ย จะกี่อันจะกี่ค่าหัวมึงก็เอามาเถอะไอ้วีน เห็นไหม ความตั้งใจการลากค่าหัวผมจะถึงหนึ่งล้านสาม โคตรแปลกเฮ้ยอะไรนะ ล้านสามเหรอเยอะจังปะเดี๋ยวนะ เฟกกี้มึงเสือกไม่เกิดอีก ไส้ เอาดาบหมวกของนักสู้มีฮอกมา ตอนแรกก็ใส่หมวกซานต้านี่เปลี่ยนเปลี่ยนพวกเครื่องแต่งกายเรื่อยๆเลย โลกสองก็เลยมีเครื่องแต่งกายมาอีก โลกสองเอาซานต้ามาอวด ไม่ใช่ไม่เลยเหรอ ไอ้ที่มาอยู่โลกสองก็ตอบยาก ยาก มาเล่น พี พี ยากแล้ว สุ่มหน่อยแล้วใต้คลิปนี้นะเจ้า ไอ้พูดผิดครับผมมีทั้งเมียทั้งลูกครับโอ้โหพูดซะพูดซะอย่างได้รับมันสักนี่ ไหนขอดูสิ อืม เดี๋ยวนะทำไมมันไม่มีคำขึ้นวะ งงวะเฮ้ย เออช่างแม่ง นึกได้แค่ดีเข้าไว้มันบั๊กครับนึกได้แง่ดีเข้าไว้ วันนี้รูปภาพใครเนี่ยอืมน่าสนใจจะไปตับจับกาข่าหัวแฮะ ถ้าผมมีโอกาสเจอเขาผมจะจัดการเขาด้วยเจ้าหมัดคาราเซ่ของผม การปิดฉากด้วยท่าบูดาเอเวอร์ วันนี้พันดาว มี มีหนึ่งล้านบาทจะเอาแค่หนึ่งล้านบาทไม่อยากจะเสียตังค์มากนะ ใช่ครับ ผมสุ่มผลวันนี้อ๋อแป๊บนึงนะผมทำที่ชาร์จเพื่อนดู อึ๊บ โอเคครับผม โอเคผู้สาวก็สุ่มได้ผลเลยนะโอ้ผลอะไรวะผลระเบิดนะฮะ แล้วพอผมจะเอาผลไปแจกมือใหม่ใช่ไหมมันให้ผลนี้นี้มาเฉยเว้ยมันเป็นผลที่แบบมันก็โหดอยู่นะเออผลอะไรไหมอืม อืม เนี่ย บอกเลยไหมว่า <laughs> ผลสั่น โอ้ไม่จะแจก ต้องให้ผลโหดวะ ว้ายกูแค่จะแจกมือมากูไม่ได้จะกินเองมึงเข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นมือเก่าวัง พอต้องการผลมืดอะไรพวกเนี้ยแม่งเสือกให้ผลที่มันโหดกว่าโอ้ยโหดน้อยกว่ามืดเพราะอยากได้ผลที่มัน แต่แบบ ขอไม่กากก็ไม่ได้ ขอแบบอยากได้ผลบิ๊กมัมเนี้ยให้ผลมังกรมาช่วยโอ้โหได้ผลมังกรเฮฮาเลยครับ <laughs> แล้วทีนี้เพื่อนผมก็สุ่มได้ผลนั่นผลไฟก็เฮฮาต่ออีกค่ะ อือ อือ โอเคเขาให้จัดการตัวอะไรนะ <laughs>